สวัสดีค่ะเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคะกลับมาเจอกับเพชรชี่คลิปชวนชิมวันนี้นะคะหายกันไปนานนะคะสำหรับคลิปชวนชิมนะคะยังไงวันนี้ก็กลับมาแล้วยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะชวนชิมวันนี้นะคะเพชรชี่อยู่ที่ร้านโอริวายบาร์นะคะวันนี้อยากจะทานสเต็กหมูนะคะทอดเกรียมๆดำๆจิ้มกับพริกผงน้ำปลานะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของสเต็กหมูกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปวิดีโอของเพชรชี่นะคะรักทุกคนนะคะมาชวนชิมกันเนาะ ค่ะและเมนูวันนี้นะคะก็อยู่ตรงหน้าเพชรชี่แล้วนะคะมันมีชื่อว่าสเต็กหมูนะคะเป็นเนื้อหมูแบบแน่นๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกเลยว่าทอดเกรียมๆเนี่ยนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ ปกตินะคะถ้าฝรั่งเขาทานเขาก็จะทานกับพวกแบบซอสที่เป็นของเขาอะเนาะแต่เพชรชี่ไม่อะเพราะว่าเพชรชี่เป็นสาวเผ็ดสาวเปรี้ยว เพชรชี่ต้องทานกับไอ้นี่ค่ะ นี่ พริกผงนะคะแล้วก็ราดลงไปบนเนื้อหมูเลย ฉ่ำๆนะคะ เนี่ยฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ แซ่บมากค่ะ ฝีมือการทำอาหารของโอลิเวอร์เนี่ยนะคะอยากจะบอกเลยว่าอร่อยมาก โอเคค่ะลาทุกคนไปกับคลิปชวนชิมวันนี้นะคะสเต็กหมูนะคะนี่ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ Enjoy your day นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนน่ารักน่ารักกับเพชรชี่ตลอดไปนะคะกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคะคอมเมนต์ได้ก็ดีนะคะส่งทุกคนเข้านอนกับคลิปนี้เลยนะคะสวัสดีค่ะ